สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านครับ ก็อยู่กับผมนะครับบ่าวบอมคนมักรถ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดูรถไถคูโบต้าครับ เป็นรุ่น L4708 ครับ 47 แรงม้า ไถด้วยผานพวนนะครับ ตาช้าง DH 246F ครับ ผาน6ใบ24 นิ้วครับ ไถพรวนดินครับผม ไถรอบแรก ไถนารอบแรกครับ เจอดินเหนียวทั้งหญ้าทั้งฟางครับ โอ้อุปสรรคเยอะครับ ไถค่อนข้างยากครับก็เป็นดินเหนียว หญ้าเยอะด้วยครับทั้งฟาง เจ้าkubota L4708 คันนี้ เจ้าของรถก็ถอยมาได้ 8 ปีครับ ปีนี้เป็นปีที่ 8 เป็นไทยแล้วนะครับ ก็หมดงวดมา 2 ปีแล้วครับคันนี้ ลุงแกก็บอกว่ารถคันนี้นี่ขับ 3 คนครับ มีลุงแกแล้วก็ลูกชายครับอีก 2 คน 8 ปีนี่ซ่อมอะไรบ้าง ลุงก็แกก็บอกว่ามีซีลครับซีลล้อหน้าข้างละ500ก็ 1,000 บาท ก็เปลี่ยนอะไรอะเดือยหมูล้อหน้า 7,000 บาท แล้วก็มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับแต่ละรอบครั้งละ 1,000 บาทครับคร่าวๆนะพี่น้องเดือยหมูแตกครับล้อหน้า เปลี่ยนใหม่เลย ลุงแกซ่อมเองครับ หมดไป 7,000 บาทนะมาดูกันต่อครับโหลุงแกนี่ใส่เกงขาสั้นเสื้อแขนสั้นลุยเลยนะครับนี่ไม่กลัวร้อนไม่กลัวแดดเลย 8 ปีซ่อมหมด 8,000 บาท ปีละพัน <laughs> แกก็เปลี่ยนเดือย หมูครับ เพลาหน้าแตก 7,000 แล้วก็เปลี่ยนซีลล้อหน้าซ้ายขวาข้างละ500เปลี่ยนเองครับ ลุงแกนี่เป็นช่างนะเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ เป็นน้ำมันเครื่องตาช้าง 1,100 บาทมั้งแกว่า ชุดหนึ่งครับ เปลี่ยนปีละครั้งหรือ2 ครั้งนี่แหละ มาดูกันเลยครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับนี่ ไถแป๊บเดียวครับนี่ฐาน6ใบ24ครับ เจอหญ้าเจอฟางเจอดินเหนียว ไถค่อนข้างยากครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหา โอ้เรียบร้อยครับ รอบสุดท้ายท้ายสุด ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตาม และรับชมช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถ บ่าวบอมคนมักรถขอบคุณจากใจจริงครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ